สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ มาผมมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ กับบรรยากาศยามเช้า มื้อนี้ครับพี่น้องเช้าวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสครับฟ้าเปิด นะครับ เดี๋ยววันนี้สิไป หาโทรศัพท์ อีกจักเครื่องพี่น้องเอามา เอามาไว้ ซอยเครื่องนี้ครับเพราะว่าเครื่องนี้ค่อนข้างสิทำงานหนัก ถ่ายคลิปโหลดคลิป ตอบคอมเมนต์ เล่น เฟซบุ๊ก ตอบ Messenger ตอบไลน์ ทำงานหนักครับพี่น้องต้องหาของมาซอยต้องหาเครื่องมาซอยเพิ่น เสียไว้ถ่าย ดุกดิกกับพี่โดลง เฟซบุ๊ก ครับเห็นพี่น้องเพิ่นพากันเฮ็ด ไอ้ประมาณแปดสิบล้านคนนี่ล่ะในประเทศไทยเปิดไปมีแต่คลิป ก็เลยอยากสิเฮ็ดคือเพิ่นครับ เพื่อว่า พี่น้องสิฮู้จักดุกดิกหลายขึ้นน่ะนะเนี่ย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  น่าไอ้คือแมวนี่ มื้อนี้ท้องแฟบครับ กินสามขีดขี่สามโล บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ครับมีแต่ดุกดิกครับ คือถ้าแม่นคนเฮาเนี่ย กินเข้าไปส่ำหนึ่งนี่มันสิมันสิขับถ่ายออกมาอีกประมาณหน่อยนึงนะครับเพราะว่าอีกส่วนที่เหลือมันสิเก็บ เป็นพลังงานไว้ให้ร่างกาย แต่ดุกดิกบ่แม่นแบบนั้นครับ ดุกดิกนี่กินเข้าไปถ้วยหนึ่งนี่สิขับถ่ายออกมาประมาณสองถ้วย บ่ฮู้จักไปเอามาแต่ไส เงือดหลาย เดี๋ยวมื้อนี้สิซ่อมเครื่องตัดหญ้าครับพี่น้อง เครื่องตัดหญ้า เดี๋ยวสิลองซื้อน้ำมันมาใส่เบิ่งว่ามันสิสามารถ ใช้งานได้บ่ สิได้ไปตัดแล้วให้ปู่เพิ่นเป็นคนกวดนะ รอเครื่องที่สั่งใน Lazada ก็คือบ่ฮู้ว่าสิอีกมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะว่าสิ เพิ่นสิมาบ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิมาฮอดนะแล้วมาฮอดมันสิใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพบ่หรือจั่งใดเรายังบ่ฮู้เนาะเราบ่เคยสั่งบ่เคยใช้ครับ ก็เลยสิลองเอาเครื่องนี้มา ใช้งานก่อนเอ้าเอ้าเอ้าพี่ตูหลูมาดุกดิก พี่ตูหลูมาแล้วนุ่น เห็นพี่ตูหลูไหม เอ้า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 โอ้ย โอ้ย เออ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะ เมื่อคืน อยู่ในบ้านนั่นเพิ่นมีงานครับพี่น้อง มีทั้งงานบุญแจกข้าวเนาะครับเนาะมีหมอลำซิ่ง แล้วก็มีทั้งงานศพ หมอลำซิ่ง เมื่อคืนนอนฟังอยู่ทุ่งนาก็ได้ยินครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ เพราะว่ามันบ่ไกลเนาะจากบ้านมานี่มันก็บ่ไกล แต่ว่าก็บ่ได้ไปเบิ่งดอกพี่น้อง <coughs> ลูกเด็กเพิ่นบ่มีหมู่ ลูกเด็กบ่มีหมู่อยู่ก็เลยไปไสบ่ได้ครับ ต้องนอนเฝ้าดุกดิก อ่า เห็นหยังนั่น เห็นหยังก็กัดไปหมดขาบไปหมดพี่น้องเอ้ย กวาดพี่ตูหลูมาแล้วดุกดิก ดุกดิกพี่ตูหลูมา นู่น นู่นพี่ตูหลูมาแล้ว เฮ้ย เอาเอาเอาโอ้ยเบิ่งท่าแลนเบิ่ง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 พูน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  พูน ตูหลู ตูหลูมานี่เร็ว มานี่มา พี่โดบ่อยู่ครับพี่โดแล่นไปหาหมู่แล้วพุ่น ดุกดิก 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 ดิกดิกดิก ไปพี่ตูหลูวันนี้กินยัง หื วันนี้กินยัง ขาวสะอาดครับพี่น้องเช็ดกีตาร์ก่อน เช็ดกีตาร์ก่อนเร็ว เบิ้งเบิ้งเพิ่นเบิ้งเพิ่นเบิ้งเพิ่น <laughs> หืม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  หืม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  หืม หืมหืม แลนอ้อมแลนอ้อม เอ้ยเอ้ย ตูหลูอย่าทำน้องนะ เอ้ย แน่แน่แน่บ่กล้าเข้าใกล้ นี่แน่นี่แน่ตู้รู้อ่ะ อย่ามายุ่งกับพี่เลยน้อง นั่นแน่นั่นแน่แลน <laughs> นั่นแน่นั่นแน่ หืมทำทา ทำทาอะไรเถอะ หาอย่างเดียวนี่มันมีอย่างอยู่นี่นี่หืม ปวดปวดปวดตาทางเพิ่น เพิ่นอยากเล่นนำกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่กล้าให้เล่นดอกย่านย่านเพิ่นไอ้มือเพิ่นตบกันนะ ย่านมือเพิ่นตบไปถืกตาดุกดิก เล่นแบบนี้ก็พอแล้วไอ้เต้า ไอ้เต้าอ่าอ่าเป็นไงล่ะพี่ดุกดิกอยู่ข้างบนขึ้นหาได้ไหม อ่า อะ นะ นู่นพี่ตูรูอยู่ข้างบนนู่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 นอ้าวเรียกดิเรียกพี่ตูรูลงมา เร็ว เรียกพี่ตูรูลงมาเร็ว มีอะไรอยู่ข้างในนี่ฮะ หืม ตูหลูผู้สง่างาม นั่งอยู่บนบัลลังก์ครับตอนนี้ จอบดุกดิกอยู่ ดุกดิกก็มอง วิ่งบนซ้ายวนขวา อืมจะลงมาไม่ลงมา อ่าหาแสก่อนดุกดิกวะเดี๋ยวหาแสก่อนจัดการพี่ตูหลูก่อน <laughs> ตูลูเนี่ยม ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย แน่จริงก็ขึ้นมา ดุกดิกบอกเดี๋ยวปีนขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวปีนขึ้นไปก่อน <laughs> โอ้โอ้ ทำอะไรกันเอา โอ้ย เนาะตูหลู ทานอนตูหลูพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้านครับช่อง ป้าวันป้านางแม่บ้านน้องหญิงและก็ช่องมุนแอลและแต่เซียครับพี่น้องฝากสนับสนุนทีมงานหลังบ้านทุกช่องนะครับเนาะฝากเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ